จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้มาแปลกนะคะ เพราะว่าแต่อยู่นอกสถานที่ค่ะ ก็วันนี้แต่จากจะมาแนะนำภาษาญี่ปุ่นรอบตัวนะคะ แต่ว่าเรายังคงอยู่ที่ซีรีส์ของคำคุณศัพท์นะคะ ที่ลงท้ายด้วยเสียงอินะคะ คราวนี้วันนี้แต่จะดูนะคะว่ารายล้อมรอบตัวแต่เนี่ยมีคำคุณศัพท์อิอะไรบ้างที่เพื่อนๆสามารถท่องจำแล้วก็นำไปใช้ได้แบบง่ายๆ เราไปดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะว่ารอบตัวแต่ตอนนี้นะคะ มันมีคำศัพท์นะที่เป็นคำคุณศัพท์อะไรบ้างที่แต่สามารถจะแชร์เพื่อนๆได้นะคะ เอาอันดับอันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเจ้านี่นะคะ คือคลองนะคะ ไม่รู้เป็นส่วนหนึ่งของคลองแสนแสบไหมนะคะ เพราะว่าดูสีน้ำสิคะ มันสีอะไรเอ่ย สีดำนะคะคำว่าสีดำนะคะ ก็เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกันนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าคุโรยคุโรยคุโรอิคุโรอินะคะ เวลาออกควบก็จะกลายเป็นคุโรยคุโรยแบบนี้ค่ะ คราวนี้มีสีอื่นอีกไหมอ่ะที่สามารถใช้ได้นี่มันง่ายนะคะ สีขาวเห็นไหมคะ ผนังตึกตรงนู้นนะคะ เป็นสีขาวนะคะคำว่าสีขาวก็เป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอิเหมือนกันนะคะ มีสามเสียงก็คือชิโรอินะคะชิโรอินะคะ แต่เวลาออกเสียงจริงๆ เราจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ ชิโรยชิโรยแบบนี้ค่ะ ได้สองสีแล้วเนาะ ตัดมาดูบริเวณข้างหลังไต่บ้างนะคะ ว่ามันมีอะไรอีกเนาะที่เราสามารถที่จะจำเพิ่มเติมได้นะคะ อันดับแรกตัวนี้เนาะตัวผนังบ้านหลังนี้นะคะ สีแดงนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกันนะคะ จะออกเสียงว่าอาไกอาไกแบบนี้ค่ะ คราวนี้นะคะ อีกอันนึงเนาะสูงขึ้นไปนะเหนือหลังคาก็คือท้องฟ้านะคะ แต่ว่าท้องฟ้าวันนี้มันไม่ใช่สีฟ้าเนาะสมมุติว่ามันคือสีฟ้าละกันนะคะคำว่าสีฟ้านะคะ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็เป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอินะคะ มันจะออกเสียงว่า อาโอยอาโอยอาโออินะคะอาโออิสามเสียงนะคะ แต่ว่าเวลาเราออกเสียงจริงๆ เราจะออกเสียงว่าอาโอยอาโอยแบบนี้ค่ะ สรุปนะคะ วันนี้เราได้คำคุณศัพท์นะคะ ที่เกี่ยวกับสีถึงสี่สีด้วยกันนะคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะอันดับแรกสีดำนะคะ แม่น้ำสีดำตรงนี้นะคะ เราจะออกเสียงว่าคุโรยคุโรยนะคะ สีต่อไปนะคะ สีขาว สีผนังตรงข้างหลังต่ายนะคะ จะเรียกว่าชิโรยชิโรยนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ ท้องฟ้าข้างบนนะคะ สีฟ้านะคะ เราจะเรียกว่า อาโอยอาโอยแล้วก็สีสุดท้ายนะคะ ก็คือนี่สีของผนังบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือสีแดงนะคะ เราจะออกเสียงว่าอาไกอาไกแบบนี้ค่ะ วันนี้เราได้ศัพท์ทั้งหมด สี่ คำนะคะ คราวนี้เรามาทบทวนวิธีการนำคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยเสียงอิไปใช้งานนะคะ วิธีที่ง่ายมากที่สุดเลยก็คือ หนึ่งนะคะนำคำคำนั้นไปใช้เดี่ยวๆเลยนะคะ ถ้าเกิดมันเป็นสีขาวเราก็แค่บอกว่าชิโรยถ้ามันเป็นสีดำเราก็แค่บอกว่าคุโรยเป็นสีแดงแบบนี้ก็แค่บอกว่าอาไกถ้ามันเป็นสีฟ้าแบบข้างบน ฟ้าไม่นั่นอะสมมติว่ามันฟ้าแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นสีฟ้าแบบข้างบนเราก็แค่บอกว่ามันคืออาโอยแค่นี้เองนะคะ ง่ายๆสั้นๆนะคะ ใช้แบบเดี่ยวๆได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าความสุภาพก็อาจจะไม่มีนะคะ กับวิธีที่สองนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันมีความสุภาพนะคะ เราก็แค่เติมอะไรเข้าไปคะ ตึกตอก ตึกตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็แค่เติมอีกหนึ่งเสียงเข้าไปก็คือเสียง des เข้าไปที่ท้ายคำศัพท์เหล่านั้นนะคะ จากสีดำเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นคุโรยเดสสีขาวก็จะเป็นชิโรยเดสสีแดงอันนี้นะคะ อันนี้หลังคาบ้านหลังนี้ เออไม่ใช่หลังคา ผนังบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นอากายเดสส่วนสีฟ้าข้างบนก็จะเป็นอาโอยเดสแค่นี้เองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ มาทบทวนวิธีการตั้งคำถามด้วยการใช้ adjective อีกอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะสองวิธีเหมือนเดิมนะคะ ก็คือวิธีที่ไม่สุภาพก่อนนะคะ วิธีที่ไม่สุภาพเอาคำศัพท์นั้นๆมา แล้วก็ยกอะไรขึ้น ตึกตอกตึกตอกเสียงสุดท้ายนะคะ หรือว่าเสียงอีเนี่ยก็ให้เราขึ้นเสียงสูงขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะ ก็จะมีนัยยะของการถามแล้วนะคะ ถ้าเราจะถามเขาว่าดำไหมสีดำหรอแบบนี้นะคะ แบบไม่สุภาพนะคะ เราก็จะใช้คำว่าอะไรเอ่ยคุโรยเปลี่ยนเสียงเป็นคุโรยคุโรยแบบนี้นะคะ ถ้าชิโรยก็จะเป็นชิโรยชิโรยแบบนี้ค่ะ แค่ขึ้นเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายเท่านั้นเองนะคะ กับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเราต้องการถามแบบให้มันมีความสุภาพด้วยนะคะ ก็แค่ใช้คำว่า desu ka เข้าไปห้อยท้ายเท่านั้นเองนะคะ ก็คือถ้าเป็นรูปบอกเล่าเราก็ใช้ desu เฉยๆใช่ไหมแต่ถ้าเป็นรูปคำถามก็เปลี่ยนจาก desu แปลงร่างมันกลายเป็น desu ka นะคะ หรือว่าเพิ่มเสียงกะนะคะ ซึ่งเป็นเสียงที่บอกถึงคำถามเนี่ยขึ้นมานะคะ จากสีขาวนะคะ ถ้าเราต้องการจะถามว่าสีขาวใช่ไหมคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะถามว่าชิโรยเดสกะชิโรยเดสกะแค่นั้นเองนะคะ กับอีกตัวอย่างหนึ่งละกันเนาะ ถ้าเกิดเราต้องการจะถามว่าอันนี้สีแดงใช่ไหม สีแดงใช่ไหมคะนะคะ แบบสุภาพเนาะ เราก็จะถามว่าอากายเดสกะอากายเดสกะแค่นี้เองนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างประโยคคำถามได้แล้วค่ะ จบแล้วนะคะ ง่ายๆสั้นๆ สี่คำศัพท์นะคะ ที่เป็นคำคุณศัพท์เกี่ยวกับสีสี่สีนะคะ แล้วก็วิธีการนำไปใช้ทั้งรูปแบบของบอกเล่าแล้วก็ปฏิเสธนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบวิธีการเรียนแบบภาษาญี่ปุ่นในลักษณะแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไต่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มาตาเน